สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องตะกลานะครับผมตอนนี้บวกกันนะครับ <laughs> มาเยอะเลย อุ้ย โอเค ปืนที่ผมใช้อยู่เป็น Flashlight นะฮะ เขาเชิงบอกเขาเชิงเขาไม่เข้าไปเพื่อน let's go เฮ้ยโอ้โหใกล้ๆก็มี โอเคน็อก เอาตัวนี้ได้นะเฮ้ยอย่าปิดประตู หมอหมอน็อกน็อกสองช่วยเพื่อนก่อน
没事的。
จังหวะนี้คือค่อยๆเล่นนะครับผมเห็นศัตรูก่อนแล้วค่อยอ่าปาดออกไปยิงนะครับยิงเสร็จแล้วก็หลบ ให้ศัตรูเจ็บก่อนแล้วค่อยชาร์จนะครับผมถ้าเข้าไปชาร์จมีโอกาสห้าสิบ
解决掉敌人了。
ห้าสิบ ที่เราจะน็อกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นชัวร์ไว้ก่อนดีกว่านะโอเคเพื่อนน็อกสอง เราเล่นกับ น้องไปก่อนครับ เพื่อนเราตายหนึ่งน็อกหนึ่ง ไม่รู้ว่าตำแหน่งเขาอยู่ไหนนะเดี๋ยวปิดประตูชุบก่อนครับ
没事的，你很快就能站起来了。
แต่ถ้าเขารีบเขาก็จะมาเองนะ โอเค let's go เลือดเต็มชาร์จได้จังหวะนี้ ข้างนอก เฮ้ยนี่ไง สองตัวโอเคซ้ายน็อก ซ้ายน็อกปะ เฮ้ยซ้ายไม่น็อกนี่หว่า น็อกหนึ่งอีกตัวหนึ่ง วายไปไหนจ้า น็อกสอง เอ๊ะอีกตัวหนึ่ง อยู่กับเพื่อนหรือเปล่า นี่ finish เอาเกาะเท่ๆก่อนเลย โอเคเป็นปืนครับ เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยมีคนเนียนตรงนี้นิ่งเลยหลุดปะเนี่ย เรียบร้อยครับ
有敌人了，解决掉敌人了。
หมอน่าจะหลุดนะเนี่ย โอเค ชุบเพื่อนมาก่อน ด้านหน้ามีคนครับ ทางขวามือนี่ไง ต่อแตก
快换弹！
จะน็อกแล้วครับ ต้องตามแล้ว
部署虫洞。
กดพอร์ทัลมาทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม แต่ว่าต้องระวังนะเพราะว่าเราจะเป็นเป้านิ่งนะครับ น็อก โอเคตายครับ แล้วก็น่าจะมีในบ้านต้นไม้อีกนะ นี่ไงข้างหลังข้างหลัง
交战，
สองตัวครับ
正在注意另外一支小队，
น็อกหนึ่ง
他们也在行动。
อีกตัวหนึ่งพร้อมเล่น บนหัว
装填子弹。
โอเคเราขึ้นไปชาร์จได้ครับ แต่เพื่อนก็มาตามนะ สองตัว
我中弹了。
โอเค เราขึ้นไปล่อให้เพื่อนแล้วเพื่อนเล่นต่อครับเราปั๊มก่อน เขาจะเปลืองลูกกระสุนกับเราอะเมื่อกี้ที่เขายิงผมสองตัวเลย
解决掉敌人了。
เขาต้องชักแม็กครับไม่งั้นเอาเพื่อนไม่ลงนะ เป็นการแบบล่อซื้อล่อซื้อให้เพื่อนขึ้นมาช่วยนะครับ
正在给自己包扎。
โอเค ปั๊มเลือดก่อน มีข้างล่างตัวหนึ่ง ตาย เรียบร้อยครับ มีตรงนี้
交战。
ก็แตก เหลือตัวข้างหลัง เกาะม่วง โอ้ ก่อนนี้รวยนะเนี่ย
开启虫洞。
เอ้ยตีนี้รวย น็อก โอเค
放置了虫洞。
น่าจะเป็นบอท <laughs> ในการเล่นเกมนี้นะครับผม ยิ่ง rank สูงๆตั้งแต่ อ่า Diamond ขึ้นไปนะครับ คุณจะต้องมอง position ออกนะครับผม เพราะว่าเขาจะเน้น fight กันเป็นทีมซะส่วนมากเลยนะครับ จะไม่ค่อยเข้ามั่วแล้วนะ เขาจะเล่นยันประมาณว่าวงสุดท้ายเลยนะครับ พยายามเล่น อ่า จุดที่มันอยู่ในวง หรือว่าจุดที่มันได้เปรียบนะครับ เช่นที่สูงๆ ศัตรูสามารถยิงไม่ถึง แต่ว่าเรากดหัวเขาได้อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆ แล้วผมจะอัดคลิปแล้วก็เอามาสอนนะครับว่าตำแหน่งที่ อ่า วงสุดท้ายอ่ะ สามารถเล่นตรงไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แค่เป็นไกด์นะ
我有种不好。
ตอนนี้ rank ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ ที่ผมเล่นตอนนี้น่าจะเป็น rank อ่า Diamond
警告，信号区正在移动。
Diamond อ่า หนึ่งแล้วมั้งครับ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าขึ้น ขึ้น อ่า rank Master ขึ้นไปประมาณ Master สาม Master สอง Master หนึ่งอะไรเงี้ยจะเริ่มตึงนะครับ
当心祭器，当心阴影，注意每一个角落。
โอเค มาดูเกมนี้กันบ้างนะครับ หาปืนที่ตัวเองถนัดนะครับผม อ่า ผมสำหรับมือใหม่ผมแนะนำปืนนี้นะครับผม เอ็ม โฟร์
正在开火，
มันจะทำให้การยิงนิ่ง
干掉敌人了！
น่าจะเป็นปืนที่นิ่งที่สุดในเกมแล้วนะครับ เป็นยิงปืนที่ยิงง่ายด้วยครับ
解决掉敌人了。
มือใหม่ก็ฝึกปืนนี้ไว้นะครับผม มีศัตรูครับผม ได้ยินเท้าอยู่นะ โอเค ปรับเป็นคูณหนึ่งก่อน เอ้ย มีสลิงมา ขวามือ
列车已经发出，
有其他敌人，
เรียบร้อยครับ
小心下一站，
น็อก เวลายิงพยายามโยกซ้ายขวาซ้ายขวาด้วยนะครับผมอย่าพยายามยืนนิ่งๆยิงนะครับ
电磁塔。解决掉敌人了。
ไม่งั้นคุณจะเป็นเป้านิ่งนะ เกมนี้มันเป็นเกมที่คุมปืนง่ายนะครับ น็อกง่ายด้วยนะ มีซ้ายครับ โอเค ตอนนี้ skill เขาจะเป็น
装填，
อ่า
我有不祥的预感。
รีเลือดรีเกราะนะครับ นิดนึงนะ แล้วก็เป็นอมตะ ช่วยในช่วงขณะหนึ่งนะครับ
解决掉敌人了。
มีคนบินมาด้านหน้าผมเลย สวยเลย ยิงฟรี
有其他敌人，小心！
อ้อ ลูกสอง
有敌人正在瞄准我，
โอเค น็อกครับ
我需要更安全的位置。
เดี๋ยวผมถอยไปปั๊มก่อน เกือบแล้ว เมื่อกี้เขาเกาะขาวเองนะ ถ้าเขาคมกว่านี้ผมน่าจะน็อกแล้วครับ
我有种不好的预感，我们太分散了。
โหมด ที พี พี นี้ก็คือพยายามวิวดูศัตรูด้วยนะครับผม
正在运送支援舱。
ถ้าคนออกไปแบบยืนโล่งๆน็อกง่ายๆเลยนะ สวยครับ ซ้ำก่อน
解决掉敌人了。
มีตรงข้ามกอแตก นิดเดียว ขาดประมาณนัดหนึ่งสองนัด นิดเดียว
快快！
ด้านหน้ามีคนครับ เราค้ำให้เพื่อนนะครับเพื่อนเล่นด้านหน้า
正在开火，
เราเล่นด้านหลัง เราจะได้ค้ำให้เพื่อนได้เวลาศัตรูชาร์จเพื่อนนะ
更换子弹。
โอเค ผมดันละ ไปไหนถอยแล้วเหรอ น็อกหนึ่งครับ สวยเพื่อนติ โอเคน็อก มีทางขวาตัวนึงนะครับผม
绝招就绪。
ผมเห็นเมื่อกี้คู่นี่ นี่ไงยืนนิ่งๆแบบนี้ก็ล่วง อือหือดีนะมีที่กันบัง ไม่งั้นล่วงครับ
交战！
ได้ละจ้า
敌人正在攻击我，
อุ้ย หายิง
解决掉敌人了。正在开火。
น็อก ไม่ขวา นี่ครับ ใต้เนิน ใต้เนิน ไปละ ซ้าย อุ้ย โดนด้วย <laughs> ลูกซองหนึ่งร้อยเมตร
我需要更安全的位置。
โอ้โห กว่าจะโดนลูกซองผม ฝีมือไม่ดีเลยลูกซองเนี่ย ด้านหน้ามีคนน้อง
警告！信号区正在移动。
ตีหนึ่งเลยตีหนึ่ง อุ้ยล่วง โอ้โห เสีย position แล้ว โอเค เอาตัวหลังก่อนก็ได้ เลย โอ้โห ลูกกระสุนหมด
有敌人正在瞄准我，我需要更安全的位置。
อุ้ยจะน็อก ถอยแล้ว
我受伤了，正在使用高能治疗器。很好，
เดี๋ยวคลิปหน้าๆนี้ผมจะทำเป็นสอนอ่านวงแล้วก็
我的绝招准备好了。
position นะครับผม ช่วงนี้ผมพยายามดันขึ้น
无声无息，
พี เด อยู่นะตอนนี้อยู่แต่เอ่อ
无影无踪。
Master หนึ่งแล้วนะครับ ก็กำลังจะ
放置了。
พี เด นะครับ เกมนี้บอกเลยว่าดันแรงยากมากๆเลยนะ แต้มมันขึ้นน้อยมากครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรไปคิดบ้างนะครับ
我中弹了。
ยิงไม่โดนตีโดน โอเค ไม่ต้องลูกซองแล้วฮะ ปืนกลดีกว่า เฮ้ย ลูกหมด เรียบร้อยครับผม สไลด์ยิงเท่ๆ อย่างเท่ มาหาปืนก่อนครับ ตอนนี้เราลงวงทองนะครับผม มีทั้งของทองแล้วก็มีของดีๆมากมายนะครับ
干掉敌人了！
โอเคเรา ซ้ำไปก่อนเลย ไม่ต้องเล่นนะครับผม
我们的胜利才要刚刚开始。
จังหวะวงทองนี้ก็ค่อยๆฟาร์มนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ นอกจากศัตรูจะลงกับเราด้วยนะอุ๊ยหลัง
注意另外一支小队，他们也在行动。
โอ้ หลังก็เข้า หน้าก็เข้าครับ เขาสลิงมาแล้ว เนี่ย อุ๊ย หืม น็อกเลยครับ
这次是我受伤倒地了。
ข้างหน้าจะตายแล้วนาย ฝั่งนี้ก็มา อุ้ย สองตัวเลย สู้ๆครับผม อุ้ย โดนยิง
交战。
เออ เออ เอามัน ข้างใน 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 ตามเลย ตามเลย ปิดประตูก่อน อย่าให้มันเข้าเออนี่
有敌人正在瞄准我。
<laughs> ตัดประตูก่อน เออ ถ้าจะเข้ามาต้อง อ่า ถีบประตูอย่างเดียวครับ หรือไม่ก็ใช้ระเบิดนะครับ
敌人在那儿。
ข้างนอก ข้างนอก ข้างนอก
好的，
สองตัว
这儿有敌人。
อุ้ย มันจิบ
敌人正在攻击，这儿有召回器。
เออ เรียบร้อยครับ โดนซ้ำ
召回器。
เรียบร้อย เพื่อนเราจะชนะได้ไหมครับ มาดูกัน ดูเชิงเพื่อนกัน ฉีดสเต็มแล้ววิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย บนหัว บนหัวเพื่อน ครับ พยายามยิงฟรีไฟอยู่ด้านนอก
混蛋，让你好看。
นี่ไง โอ้โห เพื่อนชุบแล้ว สุดยอดครับ ผมกำลังจะมาสอย มาแล้ว มาแล้ว
我需要更安全的位置，开始护甲充能。
มีตัวค้ำด้านบนตัวหนึ่ง
交战。
นั่นแน่ น่าเป็นปืน อาร์ อี นะเนี่ย ดูทรงแล้ว เสียงเบาๆขนาดนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นด้านบนครับ ไปไหนละ ด้านล่าง นู่น อุ๊ย กอแตก กอแตก โดนแน่ โดนลุมแน่ ซ้ายมือ สวยครับ อุ้ย ข้างหน้ามี
交战，看到敌人了，
น็อกหนึ่ง มีข้างในตีครับ
解决掉敌人了。
เฮ้ย ด้านหลัง รับไฟ เอาก่อนเลย ตัวหมอเนี่ย เรียบร้อย ที่ไหนมีหมอให้เอาหมอก่อนนะครับ หมอตัวยุ่งยาก
敌人在那儿。
ความสามารถเขาขี้โกงมาก จะน็อกแล้ว น็อก เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนก่อน
没事的，你很快就能站起来了。
โอเคครับ ข้างบนเกาะฟ้า อะไรอะ ระเบิด เดี๋ยวเราอ้อมขวาครับ อุ้ยขวา นี่ไง อืม นัดเดียว น็อกตายเลย สวยครับหมดตี้ เฮ้ย มีซ้ายมือ อุ้ย โอเคก็แตก
快换弹！
ไปช่วยเพื่อน ลูกซองนี่อันตรายครับ สวย น็อก ด้านหน้า หน้าพี่เลย เฮ้ย สองตัว
敌人在那，
โอ้ย ผมยิงไม่โดน เดี๋ยวปั๊มก่อนครับ
再给护甲充能。
ให้เพื่อนค้ำไป น็อกหนึ่งละ อุ้ย มาเพื่อนเจอกัน น็อก เฮ้ย ข้างหน้า
正在。
ก็แตก รู้อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
更换子弹，
โอ้โห
很好，
หวานเจี๊ยบหายไปแล้ว
我的绝招准备好了。
ผมลืมชักแม็กไอเนี่ย ปืน เอ็ม โฟร์ ครับ ก็เลยแบบยิงไกลๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรียบร้อยยังได้อยู่ หวานเจี๊ยบยังอยู่
正在给自己包扎。
<laughs> ข้างล่างครับ ข้างล่าง ในบ้าน ในบ้าน ในบ้าน
换弹，快！
เดี๋ยวเราลงไปเล่นกับเพื่อนครับ
交战！
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราโดด เราโดด ให้เพื่อนไหวไหมเนี่ย สองตัวเหรอ โอ้ เฮ้ย สองตัว
有敌人正在瞄准我，
น็อกหนึ่ง สวยครับ หนึ่งหนึ่ง วันออนวัน
再给护甲充能。
ซ้าย วอลจำไปก่อนนะ เรียบร้อยเลยครับแบบนี้ เรียบร้อย เจอสเต็ป wall jump ไปเสียสมดุลเลยละสิ โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักร้านด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ